สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านงานพี่น้องจ้าได้ลงไปถง
เป็นจะได้หวานอยู่บ่กินมึงดู
เจอกันอยู่บ้านงานนะคะ เสียงดังแน่พี่น้องจ้าคนมันหลาย
บ่หวานหายไปคะหายไปคะเด้อ
สับหมูสับหมู สับหมูจะต้มจืดจะต้มข้าวเปียก
เรื่องยังตัวนะเรื่องมันนะบอก
สำหรับเรา เออ คนอื่นจะจับ
เป็นนักถูกสุดของเรา
คือคนคนเฮาเนาะ จำเนาะ
เฮ็ดหมูสับพี่น้องจ้าหมูสับหมูสับต้มข้าวเปียกต้มข้าวเปียกแมลงรับแขก สับเองเลย
ไปทำกินมดกระตุกเลย นั่นแหละทำกินมดกระตุกเลยเบาหวานเรา
ส่วนเด้ ส่วนนะคะ
ห่อข้าวต้มผัด ห่อข้าวต้มผัดอันนั้นบ่ใส่ จักหัน
ใส่ถั่วดำค่ะ
ป้อนบ้านเราเข้าเย็น
บ่
ป้อนบ้านเอาเข้าเย็นละบ้าบอก อืมเอาข้าวนึ่งละบา
เอ้าค่อยก็ไม่ได้สั่งของนะผมจะ
เป็นหยัง
เราขึ้นไปขึ้นมาโอ้
กินข้าวต้มมัดตะบ้านหนึ่งนะ
สับหมูเฮ็ดข้าวเปียกพี่น้องจ้า สับหมูทำข้าวเปียกแมลง ต้อนรับแขก แมลงสิต้มข้าวต้ม ต้มข้าวเปียก เอาหลายอยู่บ่ เอาอีกบ่
ต้มมอนหนึ่ง เออ
เอาอีกซ้ำนี่บ่
อยากมาง่ายผัด รสชาติมันหยากแค่ เฮ็ดหาเนี่ย
ห่ออยู่นี่
ทางที่ดีเนี่ยผัด น่ะ
ออกได้
พ่อแม่เฮาผัดนะ อืมผัดข้าวสาร คือละ คือละ
โอ้ยแขนลอยล่ะ
โอ้เขาจะไปหา
สับหมูสับหมูสับหมู
กูรักจนตกใจวะ ไปฟ้าไปใส่ มีฟ้า
กดอันทั้งเครื่องบ่ ว้าวเลยไหม
สวัสดีค่ะ
ต้องการค่าข้าวไหมคะวะ
ไม่ออมห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้ม ใส่บาตร
การคำ โอ้ยเนาะ
ข้าวต้มผัดใส่เม็ดเม็ดถั่วดำแม่นบ่
จ้ะ เคยเห็นบ่
ใส่บักกล้วย
ใส่มะกล้วยใส่มะโกย เคยเห็นอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง กินแล้วแซ่บจิตใจ
กินแล้วตาย
ตายคืน
กินแล้วตาย
ตายคืนกินแล้วตายคืน
กินแล้วก็ตาย
คือเดี๋ยวตายเลยเหรอวะเดี๋ยวตายเลยเหรอวะ เอ้าคุณยังว่าหายจากคุณ
คืนอยู่
มันกระมวลไปเจ๊กมันจุตีอันนี้กะ เป็นบันไดพ่อแม่พี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ข้าวผัดบ้านดนเคน ข้าวต้มผัด
ใส่กล้วย
ใส่กล้วยใส่ถั่วด
ไม่มี แซ่บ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  กินแล้วก็ติดแค้ว
ำยังเลยทำแรงเขาจะไปเบิ่งลูกเจ้าของ
จ้า
จ้า
จ้ะ
ยังก็แก่วองออกมา
เมื่อนั้นมึงไลฟ์สดกู
กวนขนมเอ้าข้าวต้มเนาะมันก็เอาหวานหวานๆหั่นล่ะ หมดทำนี่บ่
อืม
กวนข้าวต้มผัดพี่น้องจ้าข้าวต้มผัดใส่เม็ดถั่วดำ
ข้าวเย็นมันก็เคยครับ
ข้าวเย็นบ่
ข้าวคุณ อย่างอันเขาอันจีเขาได้
ข้าวจี่เอาข้าวใหม่เอา
เออบอกบอกแบบแม่เพชรซื้อไข่อีกได้เหรอ